อัญชลีวันทาอภิวาท อัญชลีวันทาอภิวาท อัญชลีวันทาอัญชลี กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวะ พระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นพระอรหันต์บริสุทธิ์หมดจดจากกิเลสเครื่องเศร้าหมองทั้งหลาย ได้ตรัสรู้ถูกถ้วนดีแล้ว อิเมหิ สักกาเรหิ ตังภะคะวันตังอภิปูชยามิ ข้าพระเจ้าบูชา ซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม พระธรรมคือศาสนา อันพระผู้มีพระภาคเจ้าแสดงไว้ดีแล้ว อิเมหิ สักกาเรหิ ตังธัมมังอภิปูชยามิ ข้าพระเจ้าบูชา ซึ่งพระธรรมเจ้านั้น ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ หมู่พระสงฆ์ผู้เชื่อฟัง ของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว อิเมหิ สักกาเรหิ ตังสังฆังอภิปูชยามิ ข้าพระเจ้าบูชา ซึ่งหมู่พระสงฆ์เจ้านั้น ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้ กล่าวคำอาราธนาศีล มายัง ภันเต วิสุงวิสุงรักขณถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ม ทุติยังปิมยังปันติ วิสุงวิสุงรักขณทายะติสรณีนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตาติยัมปิมยังปันติวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรณีนะสหปัญจศีลานิยาจามะ กล่าวคำเข้าถึงไตรสรณคม พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
กล่าวคำสมาทานศีลห้า ปาณาติปาตา
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌปมาสถานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ
กล่าวคำอาราธนาธรรม
ธัมมาจโลกา ธิปติสหัมปติ อัตถัญชลีอัน ทิวรังพยาจตา สันติตสันทา ปาราชังคาชาติกา เทเส นุกัมมัง อนุกัมปิมังปะชัง
กล่าวคำอาราธนาพระปริตร
วิปติปฏิภาหายา สัพพสัมปติสิทธิยา สัพพะทุกข วินาสายา ปาริตังพุทธมังคลัง วิปติปฏิภาหายา สัพพ สัมปติสิทธิยา สัมภาพยาวินาสายา ปาริตังพุทธมังคลัง วิปติปฏิปาหายา สัพพสัมปติสิทธิยา สัมภารุกาวินาสายา ปาริตังพุทธมังคลัง กล่าวคำถวายสังฆทาน อิมานิมยังวันติ ภัตตานิ สัปปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะโอโนชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิภัตตานิสัปปริวารานิ ปฏิคนาตุอัมมหากังทีกรตังหิตายะสุขายะ ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิทังเม มยังติ ญาตินังโหตุสุขิตาโหตุญาตโย ขอผลบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า จงมีความสุขกายสุขใจเถิด กล่าวคำแผ่เมตตา สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อาเวราโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัปยาปัจจาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีโกโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด
ศาลาเลือดทอง ศาลาเลือดทอง